สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการชูพะเยาโมเดล ต้นแบบการพัฒนาด้านเกษตรกรนะคะ ก็คือเกษตรมูลค่าสูงยกระดับสินค้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดพะเยานะคะ ตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการการพัฒนาการเกษตรพะเยาโมเดลนะคะ พะเยาแหล่งชีพนั่นเอง ด้านการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทนะคะ ก็ได้นำโดยนายสุทัศน์ต่างวิริยกุลนะคะ รักษาการผู้แทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายณรงค์ศักดิ์นะคะ รองผู้ว่าการด้านธุรกิจนั่นเอง ตลอดจนผู้บริหารของกยทค่ะ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าบูรณาการร่วมกันภายในงานนะคะ ซึ่งกยทเป็นหนึ่งในหน่วยงานหลักที่ขับเคลื่อนนโยบายรวมกันนะคะ 12 หน่วยงาน โดยจะเน้นชูพะเยาโมเดล เป็นต้นแบบการพัฒนาด้านเกษตรมูลค่าสูง มุ่งพัฒนาคนและพื้นที่ ยกระดับสินค้าเกษตรเพื่อสร้างความมั่นคง ทางด้านอาหารและก็การเกษตรเพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสนะคะ ก็ได้กล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการร่วมกันนะคะ หรือว่าร่วมกับหลายภาคส่วนในการขับเคลื่อนพะเยาโมเดล ให้เป็นต้นแบบการยกระดับสินค้าภาคเกษตรในพื้นที่ให้มีความมาตรฐาน และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค โดยนำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ มาปรับใช้เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันด้านการตลาด สามารถสร้างรายได้ พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรในจังหวัดพะเยาค่ะ และพื้นที่ใกล้เคียง โดยส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดด้วยนะคะ ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง มีตลาดรับซื้อก็อย่างเช่น ปลายี่สกเทศ หอยมุก และกุ้งกามนะคะ กุ้งกามกรามเป็นต้น เพื่อที่จะยกระดับรายได้เกษตรกรให้เพิ่มขึ้น 3 เท่าภายใน 4 ปี ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ และสามารถนำแนวทางดังกล่าว ขยายผลต่อยอดนะคะ ไปสู่การบริหารจัดการสินค้าเกษตรในพื้นที่อื่นได้ด้วย ควบคู่ไปกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ซึ่งกยทก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ